วันนี้ก็เลยรวบรวมมาแบบจัดเต็มสะใจ 10 ชิ้น 10 อย่างไปเลยจ้า ซึ่งตัวเนี้ยเนียนจริง เนียนมาก แนะนำว่าเวลาดัดขนตาไม่ต้องดัดถึงโคนมาก มันงอนเกินอ่ะ เข้าใจว่าแบบงอนแบบเชอะเลย ชงกับนมแอนมัม <laughs> คุณแม่มาก โอ้ my god คีบออกมา วางแป๊บ ติด เฮ้ย งงมาก คนที่แบบแพ้กาวขนตาปลอมใช้ได้ ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของกาวนะจ๊ะ คือมันนุ่มมาก แล้วมันแบบมอบประสบการณ์การอาบน้ำที่สุดพิเศษ โอ้โห คำคือโคตรโฆษณาเลยอะ
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
มาอีกแล้วจ้า ซีรีส์ของดีที่ไม่ mass เคยทำไป 2 EP คนชอบมากนะคะ <laughs> ตีต่างไปเลยว่าคนชอบนะคะ เพราะดิฉันเองก็ชอบแนะนำของ คือไม่ว่าจะ mass หรือไม่ mass แต่ก็ชอบ แต่พอมาแนะนำของที่มันไม่ mass อะมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราค้นพบอันนี้แล้วเราอยากให้ทุกคนได้รู้ได้รับทราบ วันนี้ก็เลยรวบรวมมาแบบจัดเต็มสะใจ 10 ชิ้น 10 อย่างไปเลยจ้า แต่ก่อนอื่นดิฉันเห็นหลายๆคอมเมนต์เลยที่บอกว่า
หนูดูพี่ตามมาหลายปีแล้วหนูเพิ่งรู้ว่าหนูไม่ได้กด subscribe
โอเค ไม่เป็นไรมากดเอาวันนี้เลยจ้ะ ใครที่ดูวิดีโอนี้แล้วรู้ตัวว่ายังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่ได้กดไลค์เพจเนี่ย ก็กดไลค์ให้กันหน่อยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ content creator ตัวเล็กๆอย่างไอ้จ้าอย่างไอ้จ้าใคร นี่ไอตานี่แหละค่ะ เราไปเริ่มกันเลยว่าตัวที่ 1 จะเป็นอะไร ตัวแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือตาไม่รู้นะว่าตัวนี้ mass หรือเปล่า ถือว่า mass ไหม แต่สำหรับไอตารู้สึกว่าอยากให้ mass มากกว่านี้ก็คือ cushion ของ Deesay นะคะ cushion ตัวนี้ทำออกมาแล้วไอตาแบบลองใช้แล้วชอบมากก็คือเนื้อปกปิดดี แต่ว่ามีความบางเบาบนผิว คือมันทาแล้วมันรู้สึกว่าเกลี่ยทั่วหน้าแล้วมันไม่หนักหน้าเลยอะไอตาเนี่ยใช้เบอร์ 4 สี Honey เขามีทั้งหมด 4 เบอร์นั่นแหละ ไอตาก็เป็นเบอร์สุดท้ายของเขาพอดีนะคะ แต่ก็แอบคิดนิดนึงว่าแบบถ้ามีเบอร์เพิ่มอีกสักนิดนึง เพราะว่าอย่างไอตาก็ถือว่าผิวไม่ได้เข้มขนาดนั้น มันมีคนที่เข้มกว่าเราเว้ยกระซิบเผื่อแบรนด์ผ่านมาเห็น แล้วเขาเหมือนเขามีเทคโนโลยีที่มันแบบไปเบลอรูขุมขนให้มันดูพลางๆดูเนียนๆ ซึ่งตัวเนี้ยเนียนจริง เนียนมาก อย่างคนหน้ามันลงแป้งฝุ่นตามก็จะดี แต่อาจจะเป็นแบบถ้าไม่อยากให้ finish มันดู matte มากก็เป็นแป้งฝุ่นที่ไม่ต้องแบบเป็น matte คุมมันขนาดนั้น แต่แค่ลงเพื่อให้มันแบบ set set คนหน้ามันเนี่ยระหว่างวันมันจะมีความมันแบบบ้วนออกมาระหว่างวันเนอะเราก็เซตแป้งฝุ่นไปนิดนึง แต่ตาไม่แน่ใจว่าอย่างคนหน้าแห้งอ่ะอาจจะไม่ต้องลงแป้งฝุ่นก็ได้นะ เพราะว่างานผิวหลังเกลี่ยหลังทั่วหน้าคือสวยมากชอบมากค่ะ อยากให้ชี mass มากค่ะ ตัวที่ 2 คือที่ดัดขนตา ดิฉันเป็นคนที่มีปัญหากับที่ดัดขนตามาก รู้สึกว่าที่ดัดขนตาเป็นปัจเจกนะ บางคนบอกว่าอันนั้นดี อันนี้ดี เรามาลองใช้อาจจะไม่ได้ดี แต่มารับรู้ว่าตัวที่มันจึ้งกับตาตามากก็คือ ODBO จ้ะ จริง ๆ อันนี้เป็นอันที่ 2 แล้วที่ซื้อ ฉัน love นางจริง ฉันหยิบให้เธอดูเลย นี่ไง อันนี้อันแรก The OG น้องเป็นสีเงิน แต่ไม่รู้ว่าทำไมรุ่นล่าสุดที่ซื้อมาเป็นสีทอง คือรุ่นนี้เข้ากับกระบอกตาตาดีมากนะคะ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่รู้สึกว่ากระบอกตาตาไม่ค่อยแบน เรามีความลึกความนูน บางคนที่เบ้าตาไม่ลึก แล้วเขาบอกว่าที่ดัดขนตาอันนี้ดีไอตาไปลองอ่ะมันไม่ดีเพราะมันเข้าแบบเง่าแบบขอบของไอตาไม่ได้ เพราะว่าเราแอบเบ้าตาลึก ตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนเบ้าตาลึกนิดนึง แล้วเวลาดัดอ่ะ คือดัดงอนตั้งแต่โคนแบบจึ้งแบบ วูบเลย บางอันเนี่ยเวลาดัดอ่ะมันจะดัดได้แบบไม่ชิดโคนมาก มันจะเป็นเหมือนขนตากึกแล้วก็ค่อยขึ้น แต่อันนี้นะว้าบอย่างนี้เลยจ้า เวลาปัดขนตาต่อสวยมาก แต่ทีนี้แอบแนะนำนิดนึง ถ้าเกิดใครที่จะติดขนตาปลอม ไม่ว่าจะเป็นขนตาปลอมแบบไหนนะ แนะนำว่าเวลาดัดขนตาไม่ต้องดัดถึงโคนมาก เพราะว่ามันจะทำให้เราติดขนตายาก คือมันงอนเกินอ่ะ เข้าใจว่าแบบงอนแบบเชอะเลยอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่คนละงอนคนละงอน ก็เราก็ดัดแค่ช่วงกลางแล้วก็ให้มันงอนกลางถึงปลายก็พอ แต่ว่าตัวนี้แบบจึ้งใจราคาไม่ถึง100 บาท love มากค่ะ ODBO ห้ามหยุดผลิตนะคะ แต่ว่าดิฉันก็ยังซื้อที่ดัดขนตาแบรนด์ใหม่ๆมาลองอยู่ตลอดเผื่อว่าเจอแบบตัวตายตัวแทนตัวอื่นแทนนะ แต่ตัวนี้ก็หลายปีแล้วค่ะ ตัวต่อมาเป็นตัวนี้ที่เคย mass นี่ค่ะ DOG ที่เขียนคิ้วฝุ่นของเคส แต่นี้ตลับมันใหญ่สักนิดนึงไอตาไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปเจอตลับที่มันแบบเขาขายเฉพาะตลับอันใหญ่ แล้วเราก็เอาอีตัวเนี้ยแกะออกมาแล้วก็มาใส่ตึ๊บเข้าไปใส่ได้ 4 อัน แต่ตาใส่แค่ 3 และอีกอันนึงใส่แปรงก็คือชอบมากที่เขียนคิ้วฝุ่นของเคสเป็นอะไรที่เหมือนรักเก่าที่ยังหวานอยู่ เคยใช้ดียังไงกลับมาใช้ก็ยังดีอย่างนั้น บางทีเราก็จะมีปันใจไปใช้อันนู้นอันนี้อันนู้นอันนี้อันนั้น แต่พอกลับมาใช้ตัวนี้เอ้าเขาก็ยังเป็นคนดีคนเดิม ก็ยังเขียนสวยเขียนง่ายมีสีเยอะติดทนใช้ง่ายอยู่ ถึงแม้ว่าอันนี้ก็ไม่ค่อย practical แต่ก็พอได้ในวันที่ลืมเอาแปรงใหญ่ไป สีที่ตามีเนี่ยจะมีสีน้ำตาลที่แบบอ่อนๆติดเขียวติดบลอนด์หน่อย แล้วก็มีสีน้ำตาลติดชมพูที่แบบเอ๊ะงงละชมพูคิ้วชมพูคืออะไร แล้วก็มีน้ำตาลที่แบบน้ำตาลติดแดง เพราะว่าผมไอตาย้อมดำก็จริงแต่มันจะมีบางส่วนที่มันแบบประกายออกแดง เพราะเราเคยทำผมแดงแล้วความแดงอ่ะมันกลบไม่ได้ ก็เลยบางครั้งถ้าอยากได้แบบสีน้ำตาลติดแดงก็จะใช้อันนี้ แต่ถ้าอยากได้แบบคิ้วอ่อนหรือบางวันใส่วิกหรือว่าแบบเสริม hairpiece ที่มันเป็นสีบลอนด์ก็จะใช้ตัวนี้ แต่ว่าสีชมพูเนี่ยมีความได้ไปลองแล้วรู้สึกว่าเวลาเราปัดลงบนคิ้วมันจะไม่ได้ชมพูขนาดนี้นะ แต่มันจะ soft พอคิ้วเรามัน soft กว่าผมหน้ามันจะดูหวานก็เลยมีสีชมพูตรงนี้นะคะ เป็นอะไรที่อยากจะย้ำเตือนกับทุกคนว่า สำหรับใครที่ชอบเขียนคิ้วฝุ่น เคสก็ยังเป็นคนดีคนเดิมสำหรับไอตาอยู่ เขาเงียบๆไป แต่ตอนนี้ก็ยังมา mass อยู่ในใจไอตาค่ะ ต่อมาเป็นตัวที่ค้นพบล่าสุดก็คือเป็นโปรตีนแบบชงดื่มของแบรนด์ยามิซูเปอร์ฟู้ดแต่ที่มันอ้วนๆเนี่ยไอตาใส่น้ำแล้วก็แบบผสมไปเรียบร้อยแล้ว จริงๆอ่ะเขาจะมาเป็น ซองแบบนี้แล้วก็เป็นผงที่มันอยู่ในนี้เลย แล้วเวลาเราจะกินอ่ะ เราก็ใส่น้ำเข้าไปแล้วมันจะมีแบบบอกตรงนี้อ่ะว่าแบบต้องใส่น้ำถึงขีดตรงนี้นะอะไรเงี้ยมันเทน้ำเข้าไปได้เลยปิดฝาแล้วเราก็เหย่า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 ไม่ต้องมีแก้ว shake ไม่ต้องมีอะไรรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะดวกกับเราว่าเราเป็นคนขี้เกียจที่จะล้างแก้ว shake อยู่แล้วนะคะ แล้วอันนี้เป็นรสเขาเขียนว่า bubble tea ก็งงเหมือนกันเพราะว่าไม่มี bubble ตัวนี้รสชาติดีมากเขาไม่ใส่น้ำตาลเหมือนเขาใช้แบบเป็นหญ้าหวานอะไรอย่างเงี้ยในการแบบให้ความหวาน แต่ว่าตัวนี้จะไม่หวานมาก ถ้าใครแบบโอ้ยหวานร้อยตัดขาอะไรเงี้ยก็อาจจะผ่านก่อน แต่รู้สึกว่ามันมีความเป็นสไตล์ชานมไต้หวัน รสชาติกลมกล่อมกำลังดีชอบมาก แล้วตามองหาโปรตีนที่ทานได้ เพราะตอนนี้ตามีน้องเนาะ คุณหมอก็บอกว่าแบบควรจะทานโปรตีนเยอะๆ คือโปรตีนที่เรากินในแต่ละมื้อบางทีมันเยอะไม่พอเว้ย แต่ก็เลยหาแบบโปรตีนที่กินได้ แต่มันไม่ใช่โปรตีนชงทุกอันที่คุณแม่ตั้งครรภ์ทานได้ แต่ก็มาเจอตัวนี้ เพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้ใส่ตัวแบบวิตามินเพิ่ม ตัวสารอาหารที่อยู่ในนี้มันมาจากพวกธัญพืชทั้งหมดธรรมชาติเลย แต่ก็เลยทานตัวนี้ได้ แล้วก็รู้สึกว่าพอมันอร่อยปุ๊บมันก็แอบเป็นแบบเวลาทำงานเหนื่อยๆตอนกลางวันมันกินแล้วมันก็สดชื่นดี แล้วมันก็ healthy ดีชอบมาก trick ของไอตาก็คือไอตาจะชงกับนมจ้ะเพราะดิฉันต้องเสริมโปรตีนกับแคลเซียมเยอะมาก ล่าสุด 2 เดือนก่อนฟันแตกเฉยเลยงงแบบงงๆ คือปกติเป็นคนแบบค่อนข้างมั่นใจในสุขภาพฟันของตัวเอง ไปทราบมาว่าอ๋อคุณแม่ที่ตั้งท้องอ่ะน้องจะดูดเอาสารอาหารจากเราไปเยอะ แล้วเราก็จะอ่อนแอฟันเฟินคือแตกร่วงกราวไปเลยอะไรเงี้ยฉันก็จะเอาชงกับนมแอนมัม <laughs> ผสมวันนี้คุณแม่มาก oh my god ไม่เคยคิดเลยว่าเกิดมาจะต้องกินแอนมัมอะไรเงี้ยแล้วพอกินแบบอุ๊ยพอผสมกับนมแล้วเลิศ I love อันนี้แนะนำนะคะสำหรับใครหาโปรตีนดีๆ อร่อยๆที่ healthy อยู่เวลาก็กินเลยหนึ่งอึกหนึ่งจุก โอ้ยอร่อยอ่ะ <laughs> ฉันจะกินชานมทุกวัน
ไม่ใช่คนละแบรนด์
อ้าวเหรอ <laughs> แต่ฉันจะกินอันนี้จะได้ไม่หวานมาก ตัวต่อมานะคะของดีที่อยากให้แมสสุดๆขนตาแม่เหล็ก
เออทำไมไม่แมสอ่ะ
ไม่รู้คือมันดีมากแล้ววันนี้ก็ติดด้วยวันนี้ติดเบอร์10มังงะที่จะจับช่อมันเลยไม่ต้องไปนั่งรูดมาสคาร่าช่อเองอีกต่อไปคือตัวนี้มันใช้ง่ายมากเวลาซื้อมาเราจะได้อายไลเนอร์แม่เหล็กตัวนี้มาด้วยแล้วเวลาใช้ก็คือใช้อายไลเนอร์แม่เหล็กกรีดเป็นอายไลเนอร์ปกติได้เลยรอชีแห้งแป๊บหนึ่งก้าวตัวเนี้ยคีบออกมาวางแป๊บติดเฮ้ยงงมากคนที่แบบแพ้กาวขนตาปลอมใช้ได้ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของกาวนะจ๊ะแล้วมันสะดวกมากเวลาเราเสร็จก็เอาออกเก็บใส่กล่องแปะเราใช้ได้บ่อย 20-30 ครั้งเธอไม่เลอะไม่เทอะไม่ดึงขนตาจริงของเราให้แบบทำร้ายหรือหลุดร่วงหรือให้น้องแบบบางลงด้วยอยากจะบอกเลยนะว่า ตัวนี้ขายมานานมากและไม่รู้ใครมันขายอะไรนักหนาไม่ค่อย mass แต่อยากให้ชี mass เขามีขายแบบตาม Shopee Lazada TikTok อะไรอย่างงี้ด้วยนะ เข้าไปดูเข้าไปดูมีหลายเบอร์มากว่าเห็นว่ามีแบบประมาณ 10 เบอร์นี่ก็ชอบแบบหลายเบอร์ของชีเลย ถ้าให้แนะนำนะ ถ้าเกิดใครแบบขนตาจับช่อฟูๆเลยก็นี่เบอร์นี้เบอร์ 10 มังงะ แต่ถ้าใครแบบอยากเบาๆ ก็จับช่ออยู่แต่เบาลงมาหน่อยก็จะเป็นเบอร์ 9 โตอินเลิศตัวเนี้ยต้องตำนะเธอชีดีจริงอย่าให้ชี mass อย่างตัวเนี้ยมันติดง่ายก็จริงแต่มันติดทนนะเธอคือความแบบอายไลเนอร์แม่เหล็กกับตัวแกนแม่เหล็กตัวนี้มันดูดกันนะติดไปนั่งมอเตอร์ไซค์ไปใช้ชีวิตนั่งรถมงรถเมล์โดนนงโดนน้ำคือ เฮ้ยชีติดทนไม่แพ้กับเราติดกาวปกติเลย แต่ว่าใช้ง่ายกว่าติดทนเท่ากันโอ้เลิศต่อมานะคะ ตัวนี้เลยแป้งฝุ่นของ Q Place ตัวนี้ตำเพราะว่าช่างแต่งหน้าใช้แล้วบอกว่าดี ก็เลยตำตัวนี้เป็นรุ่น Evory Snow Translucent Loose Powder แต่อย่าเชื่อ อย่าไปเชื่อว่าเป็น Translucent Loose Powder ตัวนี้เวลาแบบเราลงงานผิวไม่ว่าเราจะลง cushion หรือว่ารองพื้น ตบตัวนี้เข้าไปเขาจะเพิ่มความปกปิดอีกนิดนึง จะว่าเขาตอแหลว่าเป็น translucent ไม่เชิงไม่ใช่ เขาโปร่งแสงจริงแต่ว่ามันมีเนื้อของมันนิดนึง อาจจะเป็นเพราะเวลาไอตาลงแป้งฝุ่นไอตาลงเยอะไอตาลงเพื่อ make sure ว่าหน้าฉันจะอยู่ติดทน แต่ตัวเนี้ยเวลาลงอะที่ของไอตาก็คือตาจะเคาะอันนี้ใส่มือไอตาจะเคาะเยอะหน่อยคือมันไม่แพงเว้ยราคาหลักร้อยอย่าไปหาห่วงหาอะไร ก็เอาพับอะ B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  ให้เนื้อแป้งอะมันติดทั่วพับเลยนะ คือถ้าเกิดพับที่มันไม่ติดเนื้อแป้ง แล้วเราไปแตะบนหน้าที่เป็นครีม มันจะดูดครีมออกมาจ้า เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ว่าทำไมตาถึงลงแป้งฝุ่นเยอะ คือเราก็แบบให้มันทั่วพับแล้วก็แตะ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 ไปทั่วหน้าเลย ไม่ต้องกลัวเยอะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้ามันเยอะเกินเนี่ยเราเอาแปรงมาปัดส่วนเกินออก แล้วตอนนี้เซ็ตผิวดีมากสวยมาก คือไม่ใช่แค่สวยธรรมดาแต่สวยตลอดวัน finish ผิวดูไม่ matte เกิน มีความ matte ขึ้นหน่อยๆ แต่ไม่ได้ดูแห้ง ดูกรัง ดูแบบผิวแก่ไม่ใช่แบบนั้น ตัวนี้รู้สึกว่ามันยืดระยะหน้า fresh ของเราให้ยาวนานมากขึ้น แล้วก็เซตรองพื้นให้มันอยู่กับที่ได้มากขึ้น มันไม่ค่อยดุนออกมาระหว่างวัน แต่คือดีจริงๆ แกต้องโดน ขอโทษนะคะคุณผู้ชมตอนนี้มีข่าวด่วนข่าวล่ามาแรงเลยนะคะ รู้หรือเปล่าว่าคนที่ดูช่องไอตาเนี่ยนะคะ กว่า 60% เนี่ยไม่ได้กด subscribe ไอตานะคะ นี่เลยตามสถิติแบบนี้เลยค่ะ เป็นเรื่องน่ารู้ที่เราต้องรู้กันเลย และเราจะทำยังไงกับสถิตินี้นะคะ เราสามารถที่จะกด subscribe แบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นการสนับสนุนและ support นะคะ คนที่ทำคอนเทนต์อย่างไอตาเนี่ย บางคนรู้จักกันมาดูช่องกันมานมนาน ลืมกด subscribe แต่ไม่เป็นไรนะคะ ชีไม่โกรธเลยเราสามารถกด 1 คลิกตรงนี้ support ชีได้เลยค่ะขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ให้ความสนใจกับข่าวด่วนในวันนี้ ไปกันต่อกับคอนเทนต์ของวันนี้ค่ะ คุณกรรชัย ต่อมาตัวนี้จ้ะไม่รู้ว่า mass หรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวไอตาชอบมากแอคกา <laughs> อันนี้ไปถามทางแบรนด์มาแล้ว คุณหมอคะ อันเนี้ยสกินแคร์ของคุณหมอ อ่านว่า AXA หรือว่า ACCA หมอบอก แอกกาถามเข้าไป2อย่างไม่ถูกเลยสักคำหมอบอกแอกกาอ๋อรู้แล้ววันนี้จะได้เรียกถูกคือใช้มาหลายเซตมากยังเรียกไม่ถูกเลยคือเวลาตาซื้อทั้ง3ชิ้นเลยนะตาใช้เป็นเซตเลยเป็นสกินแคร์ที่ตาใช้ตั้งแต่ช่วงแบบมีน้องใหม่ๆหน้าคือปะทุมากสิวทุกประเภทมาอยู่บนหน้าฉัน
สิวผดสิวผื่นสิวอุดตันสิวอักเสบสิวหัวช้างสิวหัวหนองสิวหัวขาวสิวหัว
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะยังไงให้มันดีขึ้นคือมันก็ดีขึ้นตามฮอร์โมนแหละแต่ว่าบางทีมันขึ้นมาแล้วอะถ้าเราไม่รักษามันไม่ดีขึ้นเว้ยแล้วไอ้ตามาเจอตัวนี้ที่รู้สึกว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดซึ่งตัวนี้เซตหนึ่งอะมันจะมี3ตัวจ้ะมันจะประกอบมาด้วยน้องเหลือง acne สิวอักเสบหัวขาวๆเหลืองๆตัวนี้นะคะทาบริเวณที่เป็นตอนที่ยังเป็นทั่วหน้าคือทาแม่งทั่วหน้าเลยโคตรเปลืองเลย <laughs> ต่อมาน้องเขียวนะคะไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรคอมเมดอนหรืออะไรก็ไม่รู้น้องเขียวเนี่ยสิวผื่นสิวลีลีข้าวสารสังขนานข้าวเปลือกลูกน้อยพายเรือตกเวลาร้านอะไรอย่างงี้แต่ก่อนนะไม่เข้าใจสิวผดคืออะไรสำหรับไปตามมันจะเป็นเหมือนเป็นเล็กๆๆๆๆมีหัวบ้างไม่มีหัวบ้างบางทีเป็นหัวขาวๆแบบเล็กๆเรานึกว่าหัวขาวเท่ากับอุดตันจริงๆไม่พอไปแบบถามคุณหมอเขาบอกว่าถ้ามันเล็กๆอ่ะแล้วบีบเป็นเป๊ะๆอันนั้นน่ะมันเป็นสิวผื่นเด้ออย่าไปบีบเด้อยิ่งบีบมันยิ่งกลายเป็นอุดตันยิ่งบีบมันยิ่งลามอะไรเงี้ยก็อ่ะตัวนี้ทาทั่วหน้าเลยจ้ะแล้วตัวสุดท้ายน้องชมพูตัวนี้ทาลดรอยไอตาก็จะทาสักอันไปนะคะก็ตามด้วยรอยไอตาก็จะเป็นรอยเยอะช่วงกรอบหน้าอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันหมด 100% ไหมมันยังไม่หมดเพราะว่ามันเป็นเยอะมากตอนที่มันปะทุว่าโอ๊ยไม่อยากจะให้ดูรูปเลยแต่ให้ดูหน่อยก็ได้ประมาณนี้แต่ตอนนี้มันดีขึ้นเยอะมากอันนี้ไอตาใช้มาแล้ว3เซตนะทุกคนถามว่าทำไมใช้เยอะเพราะว่ามันเป็นเยอะอะคือเซตหนึ่งมันแบบแค่พันกว่าบาทก็ซื้อไปเหอะแต่ว่าไม่ต้องซื้อทั้งเซตก็ได้นะซื้อเฉพาะตัวที่มันเหมาะกับปัญหาผิวเราอะสมมติตอนนี้เป็นรอยอย่างเดียวหรือว่าเป็นแค่ผื่นอย่างเดียวก็ซื้อแค่บางตัวก็ได้ชอบมากอยากให้แมสค่ะต่อมานะคะตัวนี้เป็น cleansing ของศรีจันทร์นี่มีสติกเกอร์วัสันด้วย <laughs> รู้เลยว่าไปแลกซื้อวัสันมา <laughs> เขาเป็น cleansing แบบ B face ไม่รู้ออกเสียงว่า B face หรือ Bi face น่าจะ Bi face หรือเปล่าคือมันจะเหมือนเป็นแบบ2ชั้นอะเป็น water กับน้ำมันอะไรเงี้ยแล้วก็เขย่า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 หน่อยแล้วก็เช็ดได้ทั่วหน้าเลยเช็ดตาได้เช็ดปากได้แต่ออกหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเอ้า <laughs> ออกอยู่แต่ว่าถ้าเทียบกับถ้าเราแต่งตาเยอะๆทาแบบติดกาวอายไลเนอร์อะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นพวก Eye and Lip Remover โดยเฉพาะก็จะออกได้ดีกว่าแต่ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นแบบทั่วๆไป Eye Shadow Eyeliner ทั่วๆไปออกนะแล้วก็ finish หลังเช็ดรู้สึกว่าค่อนข้างสบายผิวอาจจะมีความแบบลื่นๆแค่นิดหน่อยคือผิวคงความชุ่มชื้นแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนอะหรือว่ามันลื่นจนเกินไปแล้วก็เช็ดหน้าได้ค่อนข้างสะอาดมากแรกซื้อมา 2-3 ขวดเนี่ยก็หมดแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อขวดใหญ่มาใช้นะคะก็ขอบคุณศรีจันทร์ที่ทำอะไรดีๆมาให้เราได้ใช้ตลอดเลยแม่ แต่ตัวนี้เหมือนไม่ค่อยโปรโมทปะมีเห็นรีวิวบ้างแต่ก็ไม่ได้ฮึมๆแต่วันนี้ไอตาโปรโมทให้แล้ว mass แน่
อุ้ยอุ้ยมั่นใจ
เออมั่นใจปะ
มั่นใจ
แย่ตาโปรโมทให้ mass แน่ <laughs> ต่อมาจะเป็นของ Summer Glow นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่ไม่ mass เลยนะคะ ตัวนี้เขาเขียนว่าเป็น Blue Intensive Glow Mask คือเป็นมาสก์ที่ทาบนหน้า แล้วก็ทิ้งไว้ 10 นาที 15 นาที แล้วก็เช็ดออก แล้วตัวนี้เขาเขียนว่า for sensitive skin ด้วย แต่ตึ๊บแรกวินาทีแรกอะที่เปิดมาแล้วควักมาจะทา ไม่ชอบกลิ่น เพราะว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างแรงอะแก มันมีความแบบมิ้นท์อะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกลิ่นมิ้นท์มากขนาดนั้น โดยเฉพาะถ้ามันมาอยู่บนผิวอะมันประหลาด อันนี้ตาคิดเองนะ รู้สึกว่าถ้ามิ้นท์อยู่ในยาสีฟัน อยู่ในหมากฝรั่งก็ว่าแบบพอได้แต่พอมาอยู่บนผิวมันแอบแบบมันจึ้งเกินเลยแก แต่ว่าไอ้เต้าเขาทำเนื้อมาดีจัง มันเป็นหยุ่นหยุ่นแล้วมันก็ทาง่ายบนผิวเว้ย มันไม่หนักจนเกินไป แล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปอ่ะเดี๋ยวลองปาดให้ดู นี่ เนื้อสีฟ้าแบบนี้ทุกคน แล้วเวลาที่คุณเกลี่ยลงบนหน้าเนี่ย คุณคิดว่าสีฟ้านั้นจะหายไปหรอ ไม่ หน้าคุณก็เป็นสีฟ้าบอกเลย เออ งงอะดิ แต่ทีเนี้ยเวลาทาลงบนหน้ามันก็จะเย็นเย็นผิว แล้วบางครั้งไอ้ตาลืมไปตามาร์กอยู่บ้านเนี้ยเช้าเช้ามาร์กก็นั่งแล้วก็เล่นคอมอะไรไป Messenger ก็มาส่งของหน้าบ้านนี่ฉันก็อ้าวสวัสดีค่ะวางตรงนี้ค่ะ ก็ลืมไปเลยว่าดิฉันหน้าฟ้าอยู่อะไรเงี้ย แต่ดีชอบ แล้วก็feeling หลังเช็ดออกหรือหลังล้างหน้าออกก็ชอบรู้สึกว่าเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวดีมาก ผิวอิ่มมาก ฉ่ำน้ำดีมาก ชอบมาก love มากอ๋อแต่รู้สึกว่าเขาแบบ soothing ผิวได้ดีมากเธอ เหมือนแบบถ้าผิวช่วงไหนเราแห้งหรือว่าแห้งกร้านมันจะมีบางช่วงที่ผิวไอตาจะชอบแห้งรอบปากไอตาก็เอานี้แหละ soothing ไป 15 นาทีแล้วก็เช็ดออก แล้วก็ไอตาจะชอบทำช่วงก่อนอาบน้ำก่อนล้างหน้าอะไรเงี้ยตื่นมาก็อาบมาร์กแล้วก็ล้างหน้าไปแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ลงสกินแคร์อะไรเงี้ยดีเลิศตัวสุดท้ายพวกเธอตัวนี้คือ BOYA เนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อย mass แต่ว่ามีสินค้าเยอะมากเขาจะเป็นสินค้าประเภทแบบอาบน้ำ shower gel shower foam อะไรพวกเนี้ยคือดีหลายตัวมากชอบมากเป็นมูสอาบน้ำคือเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้มันจะหมดแล้ว มันเห็นว่ามันจะมี2 layer มันจะมีด้านบนเป็นน้ำนม ด้านล่างเป็นน้ำแร่ เวลาใช้แล้วก็เหย่านิดนึงให้มันเข้ากัน แล้วเวลาเราบีบอะตรงหัวบีบตรงเนี้ยมันเป็นหัวทำมูสเว้ย แล้วพอบีบออกมา มันจะเป็นมูสแบบนี้จ้ะ ป้าบแบบนี้เลย ใหญ่มาก <gasps> ยิ่งบีบยิ่งสนุก เปลืองแล้วเนี่ย จะหมดแล้วเนี่ย คือมันนุ่มมาก แล้วมันแบบมอบประสบการณ์การอาบน้ำที่สุดพิเศษ โอ้โห คำคือโคตรโฆษณาเลยอะแต่มันใช่มาก มันทำให้การอาบน้ำของไอตาแบบ happy แล้วมันหอมมากแบบอยู่ตรงเนี้ย คือหอมกันทั้งห้องแล้วอะอันนี้เป็นกลิ่น peach honey อันนี้หอมแล้วจะออกแบบหวานๆหน่อยแบบสาวหวานสาวไรจะมีอันนึงเป็นสีเขียวกลิ่นแอปเปิลเขียวหอมมากอันนั้นก็หอมมากที่ฉันชอบทั้งสองอันแล้วความแบบ อะไรอย่างเงี้ยเธอ อาบน้ำบนตัวเราแล้วมันก็จะนุ่มๆบนผิวแบบมันเป็นไปได้ยังไง oh my god I love มาก อยากให้ mass มากโบย่าเนี่ยเดี๋ยววันหลังจะพูดถึงบ่อยๆ เพราะมีหลายตัวของชีที่แบบใช้ดีมากค่ะ
ตอนนี้ไปอาบน้ำก่อนไปมืออ่ะเออ
เนี่ยเต็มมงเต็มมือเลยจับเจ็บเลยไปหมดนะ
ไปอาบน้ำเลย
หอมมาก นี่นะทุกคน 10 item ของดีที่ไม่ mass เอาเป็นว่าวันนี้มาป้ายยาฉ่ำๆแล้วก็ YouTube ตอนนี้เขาติดตะกร้าได้แล้วเนาะดิฉันก็ให้ทีมงานติดตะกร้าตามแบบตอนที่พูดสินค้าไหนสินค้าไหน เธอจะกดซื้อไม่กดซื้อ เธอจะ support affiliate อะไรหรือไม่ support ก็ได้ฉันไม่ติดเลย ฉันเป็นคนชอบป้ายยาฉันก็เอามาป้ายยาจ้ะ แล้วใครชอบตัวไหนเหมือนกัน ใครใช้ตัวไหนเหมือนกัน มาเมาส์มอยเมนบอกกันหน่อย ตัวไหนที่แบบเธอใช้แล้วมันไม่ mass เธออยากให้ฉันลอง เธอก็มาเมนบอกกันนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันไปแล้ว และใครที่ดูมาถึงจุดนี้ แล้วนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดไลค์เพจเนี่ย กดให้หน่อยนะจ๊ะ กดให้หน่อยเพราะว่ากว่า 60% ของคนที่ดูช่องดิฉันเนี่ย ไม่ได้กด subscribe ไม่เป็นไร พวกเธออาจจะลืมก็กดให้หน่อยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ตามไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
If you wanna be loved, just be yourself.
มันจะมีคนถามตลอดแหละ วันนี้พี่ตาทาลิปของอะไร lip oil ที่สีชัด
ไม่เห็นลิฟต์เลยเห็นแต่กระจก
เห็นแต่กระจกเกสกิน อะลิปใช้ก็จะหมดแล้วเนี่ย เป็น lip oil ที่สีชัดมากแล้วสีติดทนมากเธอเชื่อปะเนี่ยฉันทาชัดขนาดนี้พรุ่งนี้ตื่นมาก็ยังสีนี้ลดมากและบำรุงฉ่ำปาก ของดีที่ไม่ mass ต้อง mass หน่อยละ